สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเช้าวันฝนตกจ้ะ หนาวหนาว มื้อนี้ฝนตก ฝนตกก็ดีกับผัก มื้อนี้จะมาเว้าเรื่องสวดมนต์พลิกชีวิตแก้กรรมจ้ะ กรรมมันแก้บ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเราสามารถเบี่ยงเบนกรรมได้จ้ะ คำว่าแก้กรรมก็คือเบี่ยงเบนกรรมนั่นแหละจ้ะ ถ้าเราเกิดมาเป็นคนนี่ เราเฮ็ดเทิงดีเทิงชั่วอยู่แล้วนะจ๊ะ แล้วเราจะเบี่ยงเบนบุญ เบี่ยงเบนกรรมจั่งใดนะจ๊ะ ก็คือเราสวดมนต์หนีนั่นแหละจ้ะ เราสวดมนต์หนี เราทำบุญหนี เราคิดดีทำดีหนี แล้วก็มันก็บ่มีช่องทางที่จะเข้ามาจ้ะ กรรมที่เราเคยเฮ็ดน่ะ มันก็บ่มีช่องทางที่จะเข้ามา เพราะเราเฮ็ดบุญไว้ เราเฮ็ดบุญหนีน่ะจ้ะ เราเฮ็ดบุญหนี เราก็เฮ็ดบุญหลายๆ จ้ะ ง่ายที่สุดสำหรับคนที่อยู่ต่างแดน อันนี้ก็คือ Kru Jai ก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะนะจ๊ะ เฮ็ดตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วล่ะนะคะ เป็นคนไปวัด เป็นคนชอบทำบุญ เป็นคนชอบนั่งสมาธิอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ไปก็คือธรรมดาคนมีกิเลสนั่นแหละ ก็มีทั้งดีทั้งบ่ดีนั่นแหละนะจ๊ะ ก็คือ แต่สิ่งที่พาลูกเฮ็ดแต่น้อยๆ เลยก็คือทำบุญ ไปวัด สวดมนต์จ้ะ ก็มีเหตุการณ์หลายๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Kru Jai นะจ๊ะ ที่ว่ามันเป็นปัจจัตตังเด้อจ้ะพี่น้อง มันเป็นปัจจัตตัง พระเพิ่นก็บอก ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สอนนะจ๊ะ เพิ่นก็เอาคำจากพระพุทธเจ้านั่นล่ะมาสอนนะจ๊ะ เพิ่นก็สอนให้เฮาเฮ็ดจั่งใดนะจ๊ะ ชีวิตคนเฮาเกิดมาหลายภพหลายชาติ แต่สิ่งที่นำพาเฮาไปทุกภพทุกชาติก็คือจิตดวงนี้นะจ๊ะ จิตดวงเก่านี่แหละจ้ะ มันก็บันทึกไป บันทึกกรรม กรรมคือการกระทำของเฮาบันทึกไปจ้ะ เฮาเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วมันก็บันทึกไปจ้ะ ถ้าเฮาฝึกสมาธิ ฝึกสมาธินะ ก็คืออันนี้ก็เป็นปัจจัตตัง แล้วแต่บุคคลนะจ๊ะ ว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันจะมีอิหยังแหน่จ้ะ ถ้าเฮาเฮ็ดเฮาก็จะฮู้จ้ะ เฮาเฮ็ดเฮาก็จะฮู้ ฮู้วิธีที่จะเอาจิตเฮาเกาะบุญเกาะกุศลได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เฮาก็พยายามนะจ๊ะ พยายาม พยายามเฮ็ดเอาจ้ะ พยายามเฮ็ดเอา เฮาเกิดมาอย่างน้อยที่สุดเฮาก็คือบ่อยากไปอบายภูมินะจ๊ะ บ่อยากไปตกนรกแหม เราก็ต้องเอาจิตเราไปเกาะกับคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ได้จ้ะ ดังนั้นก็คือสวดมนต์ดู๋ๆ สวดมนต์บ่อยๆ จ้ะ สวดมนต์บ่อยๆ วิธีสวดมนต์ของ Kru Jai ก็คือบ่จำเป็นจะต้องไปนั่งขอม้อไหว้พระสวดมนต์มับๆ นะจ้ะ ก็คือตื่นเช้าขึ้นมา Kru Jai ก็เฮ็ดอยู่แล้ว สวดมนต์นะคะ สวดมนต์แล้วก็ระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ก็คือพอเรารู้สึกโตขึ้นมา เราก็เฮ็ดเลย แต่ในระหว่างวัน เพราะเราเป็นคนทำงาน เราเป็นผู้ครองเรือน บ่จ้ะพี่น้องจ๋า ในระหว่างวันเราสวดจั่งใด เราคิดได้เราก็สวดในใจจ้ะ ว่าในใจ ถ้าเรา สำหรับผู้หัดใหม่นะจ๊ะ ผู้หัดใหม่ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ตรงเลย พี่สาว Kru Jai น่ะ สวดมนต์บ่เป็นจ้ะ สวดมนต์บ่เป็น อะระหังสัมมาก็บ่เคยสวด ก็ Kru Jai ก็สงสัยนะว่า อันนี้เอื้อยที่อยู่บ้านนะจ๊ะ ก็ถามเพิ่นว่า เอ้า บ่สวดมนต์เฮ็ดหยังซั้น ก็คือ Kru Jai เกิดมานี่ก็คือสุขภาพบ่แข็งแรงแต่น้อยเนาะ ก็สิเอาพระ เอาบทสวดมนต์ เอาหยังเป็นหมู่อยู่แล้วนะจ๊ะ ก็คือสวดมนต์ตลอด เจ้าของเฮ็ดมาตลอดแต่น้อยๆ มักไปวัดไปหยังนะ บัดนี้พอรู้ว่าพี่สาวลาวบ่เฮ็ดจ้ะ ก็เลยสงสัยว่า เอ้า มันบ่แม่นชีวิตปกติติ <laughs> เอ้า เพิ่นคือบ่เฮ็ด เอ้า ยามสินอนเฮ็ดจั่งใดซั้น เพิ่นว่านอนก็นอน <laughs> นอนลงโลดแหล้ว หลับโลดแหล้วว่าซั้น บ่แม่นจ้ะ จั่ง Kru Jai เนี่ย Kru Jai จะเป็น คันเวลาสินอนก็คือ ถ้าเราเมื่อยอีหลีก็กราบมับๆๆๆ แล้วก็นอนพุทโธ พุทโธ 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 ก็แป๊บเดียวก็หลับจ้ะ พุทโธ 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 เล็งเข้า แป๊บเดียวก็หลับ เพราะว่าเราเมื่อยจากเฮ็ดงานนะจ๊ะ แป๊บเดียวมันก็หลับ แต่ว่าคันที่เฮามีช่วงที่เฮาคิดวิตกกังวลหลายจั่งซี้ เฮาก็เทิงลุกขึ้นนั่งสวดมนต์ เทิงไห้ เทิงพุทโธ มันก็เอาบ่อยู่ มันสิเป็นเหมือนจิตสองจิตจ้ะ จิตหนึ่งมันจะสวดมนต์ จิตหนึ่งมันจะคิดเรื่อยเปื่อยจ้ะ ถ้าเฮาคิดในใจน่ะ มันจะไปคิดอยู่จ้ะ ดังนั้นก็ให้สวดมนต์ออกเสียงพุทโธ พุทโธ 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 เล็งเข้านะจ๊ะ เล็งเข้า แล้วก็ Kru Jai จะเว้าประสบการณ์การไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดพระธาตุเขาเขียวนะจ๊ะ อันนี้ก็คือไปหลายมื้อนั่นแหละจ้ะ จนจิตสงบนั่นแหละ ก็อธิษฐานจิตก็คือเข้าอยู่ในกุฏิ เป็นศาลาหลังน้อยๆ อยู่ผู้เดียวนะจ๊ะ เอาลูกไปนำนะจ๊ะ Kru Jai ไปวัด Kru Jai จะเอาลูกไปนำนะ เอาลูกไปนำแล้วก็ลูก พอดีลูก Kru Jai เพิ่นก็จะบ่ดื้อ เพิ่นจะนิ่งอยู่จ้ะ นิ่งอยู่ ถ้าไปวัดนะ เพิ่นจะนิ่ง เพิ่นจะฮู้คำอยู่ เพราะว่าเฮาพาเพิ่นไปแต่น้อย เพิ่นก็บ่ได้กวน ก็คือ ลูกน้อยๆพาไปวัดจ้ะ เพิ่นก็อยู่กับแม่ชีจ้ะ แม่ชีเลี้ยง <laughs> แม่ชีกับพระเลี้ยง เพิ่นก็จะคุ้นกับแม่ชี คุ้นกับพระนี่จ้ะ เพิ่นก็ดูแลให้ เราก็เข้าไปอยู่ในกุฏิผู้เดียว ไปอยู่ในกุฏิผู้เดียวจ้ะ แล้วก็พระธาตุเขาเขียวเนี่ย เพิ่นจะดีนะจ้ะ ถ้าเราไปปฏิบัติเนี่ย เพิ่นจะให้เราปฏิบัติอยู่ในกุฏิน้อยๆ อยู่ในบ้านหลังน้อยๆ อยู่คนเดียวจ้ะ ก็จะมีห้องน้ำ มีหยังสะดวกสบายอยู่ในหั้น แล้วก็จะมีที่เพิ่นไปปฏิบัติธรรมน่ะ ถ้าเพิ่นบ่เข้ากรรมฐานนะจ้ะ เพิ่นจะเฮ็ดกับข้าวไปส่ง เพิ่นจะเอาใส่ถาดไปส่ง คือเราเป็นพระนี่ล่ะจ้ะ เอาไปส่ง กินมื้อเดียว กินคาบเดียวจ้ะ หน้าที่เราก็แค่ปฏิบัติธรรมเข้ากรรมฐานนะจ้ะ ถึงเวลาเพิ่นก็เอาข้าวไปส่ง เรากินแล้วเราก็เฮ็ดอยู่หั้นล่ะจ้ะ เราก็เฮ็ดอยู่หั้นล่ะ เดินจงกรม นั่งสมาธิ เดินจงกรม นั่งสมาธิ สลับกันอยู่หั้นล่ะจ้ะ ก็คือบ่ได้ออกไปไส ให้อยู่กับเจ้าของจ้ะ ก็ปฏิบัติได้ในระดับหนึ่งนั่นล่ะจ้ะ ระดับจนว่าสงสัยจ้ะ <laughs> สงสัยเพราะว่า Kru Jai จะฝึกมาในแนวของหลวงปู่มั่นเนาะ จากครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงตาก็จะเป็นทางอีสานบ้านเรา บาดนี้เพิ่นก็จะสอนแบบว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ คันย่างก็ย่างก้าวขาพุทโธ พุทโธ พุทโธ ย่างจงกรมน่ะจ้ะ ย่างจงกรม ก็คือย่างพุทโธ พุทโธ จะบ่มีจังหวะ บ่มีวิธีการ บ่มีขั้นตอนนะจ๊ะ แค่เอาจิตอยู่กับพุทโธแค่นั้นเองนะจ๊ะ ฝึกจนมีสมาธิจนนิ่ง แล้วก็จั่งไปขั้นตอนที่เป็นพิจารณากรรมฐานนะจ๊ะ ขั้นตอนเป็นวิปัสสนา เพิ่นก็คือจะต้องเริ่มเป็นขั้นๆ ไป ถ้าเราปฏิบัติสมาธิอยู่ จิตอยู่กับพุทโธได้ ดึงจิตอยู่กับพุทโธได้ บ่คิดฟุ้งซ่าน บ่หยังได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเฮ็ดวิปัสสนาไปได้ง่ายๆ เพราะว่าสมาธิที่ง่ายๆ เนี่ยจ้ะ ที่ดึงจิต วิธีดึงจิต วิธีดูสมาธิเนี่ย มันจิตของเรามันวอกแวกนะจ๊ะ เจ้าลองหลับตาเบิ่งเด้อ บ่เชื่อ หลับตาเบิ่งโลดจ้ะ จิตนี่มันสิแล่นไปคิดหาผู้นั้น คิดหาผู้นี้ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกิน มื้อนี้สิไปไส มื้อนี้สิเฮ็ดหยัง อิหยังจั่งซี้ มันสิคิดไป มันจะบ่อยู่กับเราน่ะจ้ะ มันจะคิดไป มันจะส่งจิตออกนอก จิตน่ะมันวอกแวก มันยิ่งกว่าลิงอีกนะจ๊ะ มันแล่นเร็วจ้ะ ดังนั้น ถ้าเรารู้วิธีที่จะผูกจิตไว้ได้ ก็คือดึงไว้กับพุทโธ มันเป็นธรรมชาติของจิตจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ Kru Jai ก็บ่ได้ว่ามีจิตอิหยังดีวิเศษอิหยังนะจ้ะ บ่มีหยังนะจ้ะ บ่มีหยัง แต่ว่าทุกคนถ้าฝึกตามขั้นตอนที่เพิ่นบอกนะจ้ะ ก็คือฝึกรู้ลมหายใจ ฝึกสมาธิเนี่ย ก็คือทุกคนก็จะเกิด เกิดแน่นอนจ้ะ เกิดแน่นอน บ่น้อยก็หลาย ตามแต่ละบุคคลจ้ะ เป็นปัจจัตตังนะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็คือจั่งที่ Kru Jai บอกนะจ้ะว่าคันผู้ใดจิตตก ผู้ใดรู้สึกว่าตัวเองดวงบ่ดี โชคบ่ดีจั่งซี้นะ ลองเร่งสวดมนต์เบิ่งเด้อจ้ะ เราจะพิสูจน์ได้ด้วยตัวเราเอง แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกนะจ๊ะว่าบ่ให้เชื่อเพิ่น แต่ว่าให้ฟังคำสอนของเพิ่นแล้วก็เอาไปเฮ็ดตาม ไปปฏิบัติตาม ไปลองเบิ่ง ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะจ๊ะ Kru Jai ก็เฮ็ดมานะจ๊ะ เฮ็ดมา ก็ช่วงที่เฮ็ดบ้าง บ่เฮ็ดบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เฮาปลูกฝังให้แต่ลูกน้อยๆ แต่ลูกเฮาน้อยๆ จ้ะ ก็คือเฮาปลูกฝังให้เขาสวดมนต์ ให้เพิ่นสวดมนต์จั่งซี้นะจ๊ะ ก็บ่ฮู้นะว่าเป็นนำสิ่งนี้หรือเปล่า ลูก Kru Jai เพิ่นก็จะบอกนอนสอนง่ายจ้ะ บอกนอนสอนง่าย ก็คือบ่ดื้อบ่ด้านว่านั่นเถาะ ให้ไปเรียนเพิ่นก็เรียน ก็ไปเรียนจบแล้วเพิ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดการของเพิ่น ทำมาหากินตามประสา <coughs> มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดานะจ๊ะ ก็มีจังหวะ มีช่วงที่มันก็เป็นที่พึ่งทางใจนะจ๊ะ ยิ่ง Kru Jai มาอยู่ต่างประเทศ ยิ่งสิ่งเดียวที่เป็นที่พึ่งทางใจได้ก็คือ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะจ๊ะ สวดมนต์ อยู่นี่ก็บ่มีห้องพระนะจ๊ะ ก็สวดหัวนอน ไหว้หัวนอนนั่นแหละจ้ะ ไหว้หัวนอนเฮานั่นแหละ <coughs> พอหลับตาลงก็นึกถึงหน้าพระพุทธรูปที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะจ๊ะ แล้วก็นึกถึงพระสงฆ์ที่เฮาเคารพบูชา เฮาก็นึกถึง มีโอกาสที่เฮาพอมีเงินมีทอง เฮาก็ส่งไปทำบุญ ไปเฮ็ดบุญ แล้วก็จิตเฮาก็จะเกาะบุญนะจ๊ะ จิตเฮาจะเกาะบุญ เฮาก็เฮ็ดได้ระดับหนึ่งนั่นน่ะจ้ะ พี่น้องจ๋า ก็คือก็ตั้งใจไว้นั่นน่ะจ้ะ ว่าตั้งใจไว้ว่าชีวิตมันสั้นเนาะ นี่เฮาก็ Kru Jai ก็ 50 กว่าแล้วนะจ๊ะ ก็คือยิ่งมีโรคประจำตัวด้วย ก็คือบ่ประมาทนะจ๊ะ บ่ประมาท ก็เฮ็ดให้จิตเกาะคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้นะจ๊ะ ให้จิตเกาะให้ได้ ก็คือถ้าว่างก็สวดมนต์อยู่ในใจ พุทโธอยู่ในใจ อรหังสัมมาอยู่ในใจ นึกถึงรูปพระอยู่ในใจนะจ๊ะ ชอบฟังพระเพิ่นเว้า จนฟังจนแบบหลับตานี่ได้ยินเสียง เร่งสวดมนต์ ดูแลร่างกาย ดูแลกันไปจ้ะ เฮาอยู่เพิ่นก็อยู่จ้ะ อยู่นำกันจ้ะ ถ้าเฮามีชีวิตอยู่ ร่างกายเฮาก็อยู่นะจ้ะ ถ้าเฮาร่างกายนี้บ้านนี้ผุพังแล้ว เฮาก็อยู่บ่ได้ เฮาก็ต้องไปจ้ะ เฮาก็ต้องถิ่มร่างนี้ ถิ่มเรือนนี้ ก็เหมือนเรือนล่ะจ้ะ ถ้ามันผุมันพัง เฮาอยู่บ่ได้ เฮาก็ต้องไปสร้างเรือนใหม่แม่นบ่จ้ะ ก็เหมือนกับจิตดวงเนี้ย มันอยู่บ่ได้ ร่างนี้มันอยู่บ่ได้ มันผุมันพัง มันบ่สามารถสิใช้งานได้ ใช้การได้แล้ว เฮาก็ต้องไปเกิดใหม่ ไปเกาะอันใหม่ ไปเกาะร่างใหม่จั่งซี้นะจ้ะ แต่ก็จิตดวงนี้ล่ะที่มันจะบันทึกความดีความชั่วไปนะจ้ะ คนเฮาเกิดมามันบ่มีผู้ใดดี 100% บ่มีจ้ะ บ่มี บ่มี แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าจ้ะ เพิ่นเกิดมาหลายภพหลายชาติ เพิ่นก็เฮ็ดกรรมคือกันจ้ะ เพิ่นจั่งหลุดจั่งพ้น พระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือกัน หลวงพ่อหลวงตาเพิ่นก็คือกันจ้ะ ไปอ่านประวัติเพิ่นเบิ่งเด้อจ้ะ หลวงพ่อหลวงตาที่เพิ่นปฏิบัติสำเร็จอรหันต์น่ะ เริ่มแรกเพิ่นก็เฮ็ดบ่ดีมาคือกันจ้ะ แต่ว่าพอเพิ่นคิดได้เพิ่นก็เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปฝึกไปหัดไปปฏิบัติตนจนเพิ่นสำเร็จนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเฮาก็อ่านเป็นกำลังใจเนาะ เพิ่นก็คนคือเฮา เฮาก็คนคือเพิ่นจั่งซี้นะจ้ะ มันก็อย่างน้อยก็อย่าให้ได้ไปอบายภูมิจ้ะ อย่างน้อยก็ให้เกิดเป็นคนได้ปฏิบัติธรรม ได้เจอพระพุทธศาสนา ได้เจอพ่อแม่ที่มีจิตใจที่ดีนะจ๊ะ ได้พาเฮาเข้าวัดฟังธรรม พาเฮาปฏิบัติธรรมแต่น้อยๆ ถ้าเฮาสร้างบุญตัวนี้ จิตเกาะบุญตัวนี้ไว้ เฮาก็ตั้งความปรารถนาไว้ ตั้งความปรารถนาไว้ มันก็คงจะได้นะจ๊ะ มันก็คงจะได้ มันก็คงจะได้นะจ๊ะ เฮาก็คงได้ไปเกาะ ไปเกิดอยู่หม่องที่มีศีลมีธรรมจั่งซี้นะจ๊ะ แล้วชาตินี้ปัจจุบันนี้เฮาสวดมนต์เฮ็ดหยัง สวด สวดจ้ะพี่น้องจ๋า สวด เพราะว่าชาตินี้ปัจจุบันนี้เห็นบ่จ้ะ อันน้องแอมนั่น ไปฆ่าเพิ่นจักว่าจักศพเนาะ คนหน้าตาดีแท้ๆ นะจ๊ะพี่น้อง เห็นบ่ เฮารู้หน้าไม่รู้ใจนะจ๊ะพี่น้อง ดังนั้นเฮาอย่าประมาท Kru Jai ก็บอกลูก Kru Jai ขนาดนะจ๊ะ สวดมนต์ลูก สวดมนต์ ขี้คร้านก็สวดสั้นๆ ขี้คร้านก็สวดสั้นๆ คันดู๋ก็สวดยาวแหน่จ้ะ มีโอกาสทำบุญก็ทำบุญจ้ะ เวลาทำบุญน่ะ เพราะว่าข่าวทุกมื้อนี่ก็มีพระดีพระบ่ดีเนาะจ้ะ เฮาจะออกจากจิตตรงนี้ได้จั่งใด จิตตรงที่เฮาไปวิตกกังวล พระนี่สิดีบ่น้อ อิหยังซี้นะ ให้เฮาคิดว่าเฮาถวายทานนี้แด่พระพุทธเจ้า เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เฮาถวายทานนี้เพื่อบำรุงทำนุพระพุทธศาสนา จ้า พี่น้องจ๋า ก็เป็นสิ่งพิสูจน์ว่าทุกศาสนาก็คือถ้าเฮา แต่ก่อนจะกลัวนะจ๊ะ จะกลัวอิสลามเนาะ แต่พอเฮาเข้าไปสัมผัสจริงๆ น่ะ เพิ่นเป็นคนมีน้ำใจจ้ะ เป็นคนมีน้ำใจ เพิ่นก็สวดมนต์ เพิ่นก็ฝึกสมาธิคือกันกับเฮานี่แหละนะจ๊ะ คนทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ก็คือ ก็มีบุญอยู่ส่วนหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็แล้วแต่ว่าจะเลือกไป เฮาจะเลือกดำเนินชีวิตแบบใดจ้ะ เฮาจะเลือกดำเนินชีวิตอยู่ในบุญกุศล หรือเฮาจะเลือกเป็นซาตานจ้ะ เนาะ ดังนั้นเฮาก็ สำคัญที่สุดก็คือคนที่มีลูกน้อยๆ มีลูกมีหลานน้อยๆ นี่ ฝึกเลยจ้ะ ฝึกเพิ่น ฝึกเพิ่นให้มีจิตใจอ่อนโยน ฝึกเพิ่นให้รู้จักบทสวดมนต์ ฝึกเพิ่นให้รู้จักการทำคุณงามความดีจ้ะ บ่แม่นเลี้ยงแต่เงินเหมือนกับนายพลน่ะ น้องอีคิวน่ะ ตะลุตนเพิ่นนะจ้ะ หน้าตาก็ดีดีบ่ล่ะ อายุแค่ 17 ปีเองนะจ๊ะ อันนี้พอเพิ่นโตแล้วเฮาคุมเพิ่นบ่ได้จ้ะ ดังนั้นเฮาสอนได้ตอนน้อยๆ นะจ๊ะ เฮาสอนได้ตอนน้อยๆ ปูพื้นฐานชีวิตเพิ่น พอเพิ่นโตขึ้นใหญ่ขึ้น เพิ่นก็จะฮู้เลือกทางชีวิตของเพิ่นเองจ้ะ แต่อย่างน้อย เวลาเพิ่นทุกข์ยาก เวลาเพิ่นทุกข์ใจ เวลาเพิ่นอกหัก เพิ่นก็จะได้เลือกแนวทางที่แม่เคยสอนนะจ๊ะ จั่งสวดมนต์ เข้าวัด ฟังธรรมจั่งซี้ เพิ่นก็จะได้เลือกแนวทางที่แม่เคยสอน บ่แม่นว่าเลือกไปลักผู้สาว ลักผู้บ่าว แล้วก็เขาบ่มักก็ไปฆ่าไปตีเขาจั่งซี้ มันก็ อันนั้นเฮาบ่เคยสอน อย่างน้อยเฮาเคยสอนเพิ่นเข้าวัดฟังธรรมสวดมนต์ เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอ่อนโยน เพิ่นก็สิฮู้นะจ๊ะ เวลาเพิ่นประสบปัญหา เวลาเพิ่นที่ตกทุกข์ได้ยาก อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่เฮาให้กับลูกกับหลานเฮาได้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า จ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ Kru Jai ก็ขอฝากคลิปนะจ๊ะ ขอฝากคลิปสวดมนต์จ้ะ ถ้าเฮาลองเฮ็ดนะจ๊ะ อันนี้ Kru Jai ยืนยันเลยนะจ๊ะ ยืนยันจากชีวิตตัวเองที่แบบบางเทื่อนะจ๊ะ ตกต่ำแบบสุดๆ นะจ๊ะ ชีวิตแทบจะเอาบ่รอดนะจ๊ะ ตกต่ำแบบสุดๆ ก็มีนะจ๊ะ แต่ก็จะมีสิ่งมาซ่อยเฮาได้ แล้วก็เป็นประสบการณ์จริงๆ นะจ๊ะ ก็คือสวดมนต์อย่างเดียวจ้ะ หมอโรงพยาบาลขอนแก่น ตอนนั้น Kru Jai อายุ 14 ปี บอก Kru Jai บอกว่าถ้าบ่ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจนะ Kru Jai จะตายภายใน 5 ปีจ้ะ ตอนนี้ Kru Jai อยู่มาอายุ 54 55 แล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ Kru Jai ก็เชื่อว่าเป็นพลังบุญ เป็นแรงบุญนั่นแหละจ้ะ เป็นแรงบุญ แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่ตายเด้อจ้ะ ก็คือฮอดมื้อใดก็คือมื้อนั้นล่ะจ้ะ ถ้าเฮาหมดบุญแล้ว หมดบุญที่จะอยู่นี่แล้ว เฮาก็สะสมบุญไปภายภาคหน้านะจ๊ะ จ้าพี่น้อง เฮาก็ยอมรับกับมันนะจ๊ะ ยอมรับกับมัน แล้วก็อยู่กับมัน แล้วก็เฮ็ดจั่งใดเฮาจะสามารถเตรียมเสบียงอาหาร เตรียมเสบียงบุญไปชาติหน้าได้นะจ๊ะ โดยที่บ่ไปตกอบายภูมินะจ๊ะ เพราะว่าถ้าจิตคนเฮาเกิดมานะจ๊ะ เฮ็ดดี เฮ็ดบ่ดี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  แม้กระทั่งเฮาเฮ็ดบ่ดีนิดหน่อยนะจ๊ะ ถ้าจิตเฮาหลุดตอนที่เฮาคิดเฮ็ดบ่ดีนะ เฮาไปใช้กรรมตรงที่ความชั่วเฮาเฮ็ดบ่ดีนี่ก่อนนะจ๊ะ พระเพิ่นก็บอกมาดังนั้น พยายามควบคุมจิตเจ้าของให้อยู่กับพุทโธ พุทโธ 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 พุทโธให้ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้อง คลิปนี้ Kru Jai ขอฝากพุทโธ พุทโธนะจ๊ะ เป็นเชือกดึงจิต เป็นเชือกคล้องจิตคล้องใจ ผูกจิตผูกใจให้อยู่กับคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เฮาลงมือเฮ็ดแล้วเฮาจะฮู้ เฮาจะเชื่อจ้ะ ลงมือเฮ็ดนะจ๊ะ ลงมือเฮ็ดแล้วก็เป็นปัจจัตตังนะจ๊ะ เจ้าเฮ็ดเจ้าก็ฮู้ Kru Jai เฮ็ด Kru Jai ก็ฮู้ คันมาเว้าให้ผู้อื่นฟังแบบ Kru Jai เว้านี่มันก็บ่ดีเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ดีจ้ะ เพิ่นจะเอิ้นว่าอวดอุตริ ก็เป็นบาปคือกันเด้อ พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ให้เฮ็ด แต่สิ่งที่ Kru Jai เว้า เว้าเพื่อเป็นกำลังใจว่า เฮาเฮ็ดนี่ เฮาเฮ็ดได้อีหลีบ่ เฮาพลิกชีวิตเฮาจากที่แบบตกต่ำสุดๆ ขึ้นมาได้บ่ ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ได้ อย่างน้อยเฮาก็รักษาชีวิตไว้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ รักษาชีวิตไว้จ้ะพี่น้องจ๋า สวดมนต์ ยิ่งสมัยซุมื้อนี้ สวดมนต์หนีคนบ่ดีจ้ะ สวดมนต์หนีคนบ่ดี สวดมนต์หนี อยู่ในร่างมนุษย์แต่ก็เป็นสัตว์นรกมาเกิดนะจ๊ะ ก็มีเยอะแยะมากมายจั่งในข่าวเห็นบ่ เฮาก็จะได้หลีกเลี่ยงห่างไกลจากเพิ่น เฮาก็จะบ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเพิ่นจ้ะ ก็คือคนที่จะเข้ามาหาเฮาก็คือคนดี คนมีศีลมีธรรมคือเฮา คนสวดมนต์ คนมีจิตใจเมตตานะจ๊ะ ถ้าเฮาเมตตาต่อเพิ่น เพิ่นก็เมตตาต่อเฮาจ้ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ เจริญทั้งทางโลกทางธรรม แล้วก็รักษาจิตตัวเองอยู่ในแดนบวก อยู่ในโลกแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อจ้ะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย